สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยเดี๋ยวให้เขาปิดร่องนี้เลย ทำทาง ป่ะมือนิ่งๆใช้ขยับช้าๆเดี๋ยววันนี้จะสอนน้องป่ะ จะสอนน้องคิว รู้จักบันทึกภาพ เดินดูทางด้วยนะลูกคิว นี่ใช้มือถือถ่าย ป่ะเราไปดูคันโกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบ อี ตัวใหม่ล่าสุดออกสดๆครับ ของ พี่ประทีปรุ่งเรืองครับ ออกคันเคยใช้รถ เคยเป็นลูกน้องเขามา เคยใช้รถมาประมาณ สามสี่คันแล้วรถเก่านะครับท่านผู้ชม ใช้รถเก่าแต่ว่า ปัญหารถเก่าต้องมาซ่อมไม่จบ แกก็เลยตัดสินใจออกคันใหม่เลยครับท่านผู้ชมนี่ ทำทางเลยนี่ โอ้ แกขุดร่องใหม่เลยครับ อันนี้เขาคุยกับ คุณแม่ชินโจไปแล้ว อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินไปดูแนว โอ้ นี่แกน่าจะหิวข้าวแล้ว จะหกโมงแล้วนะท่านผู้ชมเวลานี้ โกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบ อี เพิ่งออกสดๆร้อนๆนะครับ ของพี่ประทีปรุ่งเรืองเนี่ย ตื่นมาทำงานตั้งแต่หกโมงเช้า อืม อืม ปรับใหม่ครับ ปรับให้แบบเอียงๆสี่สิบห้าองศา นะครับ เพราะว่ากันดินถล่มครับท่านผู้ชม กันดินถล่ม อืม ถ่ายทางโน้นทางโน้นไม่ต้องเห็นลุงไม่ต้องเห็นลุง อืม ราคาเท่าไหร่อันนี้ เดี๋ยวไปถามเลยดีกว่าคิว เนี่ย
พี่
วันนี้ ท่านผู้ชมอยากรู้ว่า โกเบลโกอาริยะคันนี้ ร้อยตัวร้อยสามสิบปีเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับเงินสด
โอ้
สามล้าน
เงินสดเท่าไหร่
มีสองคนเลยครับ
เงินสดเท่าไหร่คันนี้ทั้งเงินสด
สามล้าน
สามล้าน ขับดีไหมครับรุ่นนี้ครับ
ครับดีครับ
ขับขับต่อไปครับโอเคครับ แกบอกขับดีครับ
นี่ผมอ่ะ
อะไรไม่สามล้าน
ดูนี่ผมว่า ถ้าไปแบบป่าๆเนี่ยผมทำเสียงเลยจบข่าวเลยที่ได้ไม่เป็นไร
โอเคไป แกบอกจบข่าวผมก็จบข่าว สามล้านครับท่านผู้ชมครับทั้งเงินสด หากินได้ทั้งชีวิตครับซื้อแกแกเล่นรถ แกเล่นรถมือสองมาสี่คันแล้วยังไม่จบ แกบอกว่าการบำรุงรักษานี่แกออกใหม่เลยครับ เพราะว่าพี่แกบอกว่า ใหม่แล้วมันจบกว่าไม่ต้องซ่อมครับ เนี่ยเรายก คันสูงหน่อยเพราะเมื่อแกทำตัวแรกคันต่ำแล้วทางนู้นสูงกว่าน้ำก็จะทะลักเข้ามาทางเรา ก็เลยให้แกยกสูงๆครับ นี่ นี่ครับมือกล้อง
ตัวนี้น่าจะปลาไหล
นะครับ เอ้า ปลาไหลครับท่านผู้ชม นี่ปลาไหลพี่วุฒิเห็นปลาไหลยัง
ปลาไหลปลาไหล
มีครับปลาไหลครับท่านผู้ชม ปลาไหลเยอะนะเนี่ย
ปลาไหลครับปลาไหล
แต่ว่าคนขับรถน่าจะไม่รู้เหยียบน่าจะเหยียบเมื่อวานแล้ว เดี๋ยวเรา
ปลาไหลตัวนี้ ไม่น่ากินครับเพราะมันโง่
นะ
มันโดนรถเหยียบ
ไป
มันไหลไม่ออก
มันไปไม่ทันมันไม่มีเท้านะเพราะมันไหล นี่ท่านผู้ชมนี่ ไอ้ตรงนี้ก็เห็นบอกว่า เขาจะปล่อยน้ำเข้ามานะด้านหน้าเป็นถนน แล้วก็เป็นล็อกๆไปนะพี่วุฒินะ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ร้านกาแฟเขาจะอยู่มุมไหนนะเขาบอกอยู่มุมไหน
ไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่มองภาพไม่ออกครับ
เหรอไปดูโคมัสุมันดีกว่า
นะครับ
ในเมื่อดูโกเบโก้แล้วไปดูโคมัสุหน่อยดีกว่า
อันนี้อะไรนะ
อันนี้โกเบโก้ครับ
โกบิโก้อ๋อนี่ครับโกบิโก้
เอส เค สามร้อยเออ หนึ่งร้อยสามสิบ อี ตัวใหม่ล่าสุดครับ ของอาริยะครับ
นี่ครับโกบิโก้
ครับ ตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่
โกบิโก้
กมไอ้บางนาตราด ปากซอยวัดหลวงพ่อโต
อืมครับ
ครับตัวแทนจำหน่ายนำเข้าจากต่างประเทศครับ อันนี้
อันนี้อะไรคูมุสุ
อันนี้โคมุสุ
โคมุสุ
ครับคุณภาพพอๆกันครับสองยี่ห้อนี้ แล้วแต่คนชอบ แต่ว่า
สามล้านขึ้นเลยเนาะ
ครับ เรื่องการประหยัดน้ำมันเรื่องเสียงเรื่องอะไรก็แล้วแต่คนชอบครับ ดีทั้งคู่ครับ รักพี่เสียดายน้อง ฝั่งนู้นก็ เมื่อกี้ก็
อันนี้เจ้าของคนเดียวกันไหมเนี่ยพี่แมคโครเนี่ย
คนเดียวกันครับพี่ประทีป
พี่เนาะ
สนใจเบอร์ข้างหน้ารถไมคโครคันโคมิสุครับ
ท่านใดสนใจติดต่อคอมเมนต์มาได้นะครับ
นี่ต้นไม้ใหญ่ยังอยู่นะพี่ต้นอะไรเนี่ย พี่วุฒิต้นอะไร
ต้นตะแบกพวก
น้องคิวต้นอะไร ไม่รู้ใครๆไม่ไม่รู้ใครๆก็ตอบได้นะน้องคิว
ต้นมะกอกพวก
ต้นอะไร ด้านหน้านี่เนี่ยทางเข้านู่นนู่นรถวิ่งผ่าน
ต้นเหมือนต้นต้นอะไรนะต้น
นู่น รถวิ่งผ่านไปมาน้องคิว
ต้นที่เขากินกับลาบเป็ดหรือเปล่า
ใช่เหรอ น้องคิวขึ้นได้ไหมแค่นี้ ไปไปใกล้ๆนะ อันนั้นต้นหอมเราเด็ดไปเลยไหมต้นหอม โอ้ เขารถเยอะต้องรถหญ้าขนาดนั้น
ครับเขาดูแลดีนะครับเนี่ยโอ้ มีร่องน้ำมีอะไรด้วย
ต้องต้องต้องขุดร่องอย่างนี้ด้วยถ้างั้น ถ้าน้ำมาเยอะๆดูดน้ำออกไม่ทัน
เน่า
เจ๊งเหมือนกัน
เน่า
เน่าเลยพี่ประทีปเบอร์ศูนย์เก้าสามหกศูนย์หก แปดห้าศูนย์สาม น้ำออกแล้วครับ
ขนาดเดียวน้ำมาแล้ว นี่เบอร์โทรพี่ประทีปครับ
เบอร์อะไรพี่
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
แปดศูนย์หก
ครับ
แปดหกศูนย์เจ็ดครับ
โอเคครับ
หกหก เออหกหกศูนย์เจ็ด
ก็ตอนนี้นะครับเราทำถึงข้างหน้าเลยนะพี่วุฒินะ
ครับ
เปิดถึงข้างหน้าแล้วก็ ร้านกาแฟเราจะกรุบตรงนั้นข้างหน้าด้วยเนาะ จะกรุบข้างหน้าแล้วทำทางเข้ามาแล้วก็วางท่อให้ให้ทางชลประทานนะพี่เนาะ
ครับ
ผมว่าพี่ว่าโอเคไหมทางเข้าทางนี้เพราะว่าเพราะว่าอะไรพี่
ยอดเลยครับ รถก็วิ่งอยู่
เพราะว่ามันติด
มันเป็นทางตัดทางตัดจาก
โตวิ่งตรงมาจากศาลปกครอง
ตรงฝั่งตรงข้ามศาลปกครองตรงไปทะลุออกเส้นด้านหลังตรงพุทธทรงพุทธาได้หมดเลยครับ
ใช่
อืมมันจะออกไปทางนู่น
ใช่
เดี๋ยวทางนู้นก็จะเป็นสนามโกคาร์ทครับ
ของท่านนายกเก๋
ของของท่านนายกเก๋ครับสามร้อยไร่
จะทำสนามโคคาร์ทแล้วเนื้อที่สามร้อยไร่ครับ
สามร้อยไร่ครับแล้วผมก็ว่าจะขอร่มบินไปบินเล่นด้วยครับ
นะ
เป็นที่ขึ้น
เดี๋ยวขอโอกาสให้ท่านนายกเก๋
อืม
ทำเป็นร่มบินด้วยนะ
เอาที่โล่งๆขึ้นพอได้ขึ้นหาที่ขึ้นง่ายๆ
นะ โอเคท่านนายกขอถือ เวลาดูคลิปนี้จะขออนุญาตท่านนายกเก๋ด้วยนะครับ
ถ้ามองเข้ามาก็จะเห็นตัวอาคารครับ ก็
โอ้ภาพชัดมากท่าน
ชั้นบนก็ เป็นที่พักได้ครับเคยเป็นชั้นบนก็นั่งพักดูบรรยากาศมุมสูงครับ นะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ
จริงๆเอาต้นไม้ออกสวยกว่าเยอะนะแต่ว่า
<laughs>
มีแค่แนวนี้ก็พอนะ
ครับก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับ
เดินไปใกล้ๆคุณพิสุทธิ์ไหม
อ้าวนำมาเลยครับ
มาคิม คิวไปเข้าไปแล้ว
เอามัน
ไปเดินเข้าไปใกล้
มันจะดีไหม
มันจะเหวี่ยงโดนนะ
ๆนะ มาเราก็หลบดิเราก็ให้มันโดนเราก็ต่อยมันดิ
เออ
อืม โอ้โหเจ็บเหมือนกันนะ
โอ้ คันเดียวของอันนี้สองคันมาเร่งช่วยกันแป๊บเดียวนะครับ
ใช่
อันนี้ทำมาแล้วสองวันนะครับเนี่ยวันที่สอง
คันเดียว คันคันเดียวไม่ทัน
วันนี้วันที่สองเนาะ
ใช่
โอ้ถ้าดินเหนียวเงี้ยถ้าเป็นรถเล็กก็ยากเหมือนกันนะ
ใช่รถเล็กทำไม่ได้พี่
เนาะ
ทั้งวัน นี่ก็มาทำแต่เดี๋ยววางท่อยังว่างไม่ยังวางไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องให้เคยขุดใหม่อีกรอบ
ครับ ใครสนใจ ดินเหนียวพอสมควรครับท่านผู้ชม ดูไปเพลินๆครับ
อันนี้ทอยทำถนนนะ
ถนนอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่
ถนน โอ้ ศาลปกครองขึ้นตรงนี้ข้างหน้านี้เอ้ยไม่ใช่ที่ดินจังหวัดมาอยู่ตรงนี้ ที่พักผ่อนอยู่ตรงนี้ก็โอเคครับ
นะ เดี๋ยวทางเข้าก็อยู่นี่โคกชินโจก็จะเข้าทางนี้แล้วนะ
อืม
นี่
ต่อไปเข้าตรงนี้เนาะ
ครับ
มีทางมีอะไรเข้าตรงนี้โอ้โหแต่พอทำงี้เสร็จก็ต้องเอาอะไรมาลงนะพี่
ฮะ
เอาเอาทราย
เอาทราย ป่ะเราเดินกลับไปเลยดีกว่าคิวป่ะเดินกลับไปเลย น้องคิวป่ะ
เอานี่
เอาทรายเอาทรายเอาทรายก้นบ่อมาลง
หินคุกไหม
แล้วก็ตุบด้วยหินคุกข้างบนจากโรงงานเราไปซื้อคุกไซส์ไหนก็ได้หมด
เอาไป
ถ้าเรามีตอนตอนทางเข้าทางนู้นน้องบีมน้องบีมไปวิ่งมาให้
เอาก้นบ่อทรายก้นบ่อมาลงก่อนครับเพื่อให้มันอยู่ตัวแล้วก็เอาหินคุกมาลงอีกทีนึง
แต่ว่าทรายก้นบ่อก็น่าจะได้เปิดบ่อใหม่
แต่ก็ต้องต้องเทคอนกรีตไหม
อ่าจริงๆแล้วถ้าวิ่งได้แค่ทรายก็วิ่งได้แล้วครับ แต่ถ้าดินอย่างเงี้ยอย่าหวังครับ ปิ้นเลยครับ ออฟรถก็เอาไม่อยู่นะ
ใช่ครับมันเหนียว มันสไลด์ครับถ้าหน้าฝนจริงๆเละเลยครับเนี่ยเดินไม่ได้ครับ
นี่แค่ฝนไม่ตกเนี่ย ถ้าฝนตกนี่เละเลยนะพี่
แล้วก็ค่อยการลงทราย คลิปนี้ขอจบการถ่ายทำเรื่องนี้ครับก็ ฝากติดตามช่องทีมงานพานหม่องขยองแยแล้วก็ชินโจ Motocross Extreme Thailand แล้วก็ฝาก ใครแวะผ่านมาโคกหนองนาชินโจก็มาได้ครับตรงข้ามศาลปกครองบายพาสครับโคราชครับ หลังอ้อมภูเขาครับเข้ามาเลยครับบ้านคนขวัญ ทางแล้วครับแล้วทางเข้าอย่างนี้ครับโอเคครับ อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ